สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูน้ำอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูน้ำมีหน่วยการเรียนรู้วันสำคัญ กิจกรรมวันไหว้ครูนั่นเองนะคะเด็กๆ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าคำขวัญวันครู ปีนี้ 2565 กล่าวว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกับคุณครูน้ำได้เลยนะคะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญวันครูไว้ว่า พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต แล้วนะคะเด็กๆ รู้ไหมว่าครูมีความหมายว่าอย่างไร ครูก็คือผู้สั่งสอนศิษย์หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ คำว่าครูมาจากคำว่าครุ ครุ แปลว่า หนัก หมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอน เพื่อให้ศิษย์เติบโตและมีวิชาความรู้ เป็นคนดีของสังคม ต่อไปเราก็จะมารู้จัก หน้าที่ครูที่มีต่อศิษย์ตามหลักธรรม 5 ประการ ก็คือ 1. แนะนำฝึกอบรมให้เป็นคนดี 2. สอนให้เข้าใจแจ่มแจ้ง 3. สอนศิลปวิทยาให้สิ้นเชิง 4. ส่งเสริมยกย่องความดีงาม ความสามารถให้ปรากฏ 5. สร้างเครื่องคุ้มภัยในสารทิศ คือ สอนฝึกให้สามารถใช้วิชาเลี้ยงชีพ และรู้จักดำรงรักษาตนอันดีที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยดี ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็จะมารู้จักพิธีไหว้ครูกันค่ะ พิธีไหว้ครูจะจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอน ด้านคุณธรรม ความรู้ วิชาการต่างๆ เป็นผู้ชี้ทางของศิษย์ การที่ศิษย์ได้แสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ถือเป็นการแสดงออกที่ดี สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับศิษย์ อย่างไรก็ตาม เด็กๆ ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ และในการทำพานไหว้ครูมีอะไรบ้าง แต่ละอย่างมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เราไปทำการรู้จักกันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับพานไหว้ครู พานไหว้ครูมักจะประกอบไปด้วยธูป เทียน และดอกไม้ ซึ่งดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ในพานไหว้ครูก็คือ ดอกมะเขือ หญ้าแพรก ข้าวตอก และดอกเข็มนะคะ ซึ่งมีความหมายเป็นปริศนาธรรมทั้งนั้น อย่างเช่น หญ้าแพรกหญ้าแพรกเป็นหญ้าที่เติบโตเร็ว ทนต่อสภาพอากาศ เปรียบเสมือนความพร้อมในการเรียนรู้ พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ และสิ่งต่างๆ อดทนและเติบโตได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ต่อไป ดอกเข็ม ดอกเข็มเปรียบเสมือนปัญญาเฉียบแหลม อันดีเปรียบเสมือนเข็มมีความแหลมคมนะคะเด็กๆ ดอกมะเขือ ดอกมะเขือเปรียบเสมือนการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนสุภาพเรียบร้อย อ่อนโยน เหมือนมะเขือที่โน้มตัวลงไปนะคะ ต่อไปข้าวตอก ข้าวตอกเปรียบเสมือนสติปัญญาความรู้ที่ได้รับจากครู จะได้แตกฉานเหมือนข้าวตอกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับหน่วยการเรียนรู้วันสำคัญ กิจกรรมวันไหว้ครู ได้ความรู้กันมากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้คุณครูน้ำอยากจะบอกกับเด็กๆว่า พิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์อยากให้เด็กๆตั้งใจเข้าร่วมพิธีนะคะ และปฏิบัติตัวให้น่ารัก โดยที่เด็กๆต้องตั้งใจเรียนหนังสือ และเชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ เพียงเท่านี้คุณครูก็ชื่นใจมากพอแล้วค่ะ วันนี้คุณครูน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ